โอ้หนักเลยครับท่านผู้ชม พายุมาหนักเลย ทั้งลมทั้งฝนเลยครับ ครับ หนักเลยนะครับ ครับพายุมาเลยครับท่านผู้ชม โอ้พายุหน้าแล้งเลยครับ โอ้โหทั้งลมทั้งฝนเลยครับท่านผู้ชมนู่นโอ้โหหนักเลยครับหนักเลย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  โอ้โห โอ้โหหนักแล้วครับหนักหนักหนัก หนักมากหนักมาก โอ้โหนู่นนู่นนู่นครับเริ่มมาแล้วโอ้โห ระวังกันหน่อยนะครับนู่นพายุมาแล้วนะครับโอ้ย โอ้โห โอ้หนักเลยครับหนักเลย นู่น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 ทั้งลมทั้งฝนเลยครับ นู่นนู่นนู่น พายุมาเลยครับท่านผู้ชม โอ้พายุหน้าแล้งเลยครับ โอ้โหทั้งลมทั้งฝนเลยครับท่านผู้ชมนู่นนู่นโอ้โหหนักเลยครับหนักเลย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  โอ้โห โอ้โหหนักแล้วครับหนักหนักหนัก หนักมากหนักมาก โอ้โหนู่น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 ครับเริ่มมาแล้วโอ้โห ระวังกันหน่อยนะครับนู่นพายุมาแล้วนะครับโอ้ย โอ้โห โอ้หนักเลยครับหนักเลย นู่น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 ทั้งลมทั้งฝนเลยครับ นู่นนู่นนู่น โอ้ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็พายุก็เริ่มพัดกระหน่ำเลยครับท่านผู้ชม ทั้งฟ้าทั้งฝนนะครับกระหน่ำเลยครับ โอ้โหพายุมาแรงมากนะครับท่านผู้ชม ครับก็ เดินทางไป ดู บ้านของ ชาวบ้านครับของพี่น้องโดนพายุ พัดนะครับ โดนพายุพัด ไปแหละเบื้อง โอ้โหของปักก็โดนกระหน่ำเลย โอเคเดี๋ยว ขับรถไปดู บ้านของชาวบ้านนะครับโดนพายุ พัดนะครับหลังคาปลิวหลายแผ่นหนึ่งก็บอกมาเดี๋ยวมาติดตามชมกันดูนะครับ กับโดนพายุนะครับโดนพายุก็มาเช็ค ลั่งแรกแล้วนะครับโดนไป10นะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ขับรถมาถึง จุดที่เกิดเหตุแล้วครับที่พายุกระหน่ำนะครับ พายุมาทางนี้นะครับโดนเอา5-6หลังแล้วครับจุดนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมา ก็ติดตามชมกันนะครับ ว่าทั้งหมดกี่หลัง แล้วก็กี่แผ่นนะครับกระเบื้องนะครับท่านผู้ชมโอเค วับเลยล่ะ วับเลย อะไรแล้ว ไปมาเลยดิ เอาแล้วนะครับโอ้โหโดนไล่แป้นวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปเลย โอ้โหพายุนักเลยครับบ้านกวน เดี๋ยว ซ้ำมา นี่ครับ กี่ปืนนะ พายุเก้าพายุเก้าสัตว์กันนำเลยเดียวเนาะนี่ โอเลเมนโอ้รวมมาเลย โอ้เดี๋ยวถ่ายรูปกัน ปั๊บ เดี๋ยวไปเลยครับ วันนี้นักจังหวะกับทิพมาปืนจังหวะครับ โดนพายุจัด กันนำเลย ยอดกลางนุ่นไปเลย แกที่มาปืนจังหวะนี่แหละตี้ นั่นแดงมึง พายุโดนจัดกระนำแล้วนะครับนี่บ้านบางนี่ โอ้ ก็ตอนไหนกันแล้วโอ้นู่กันแล้ว ใน อ๋อล่ะ ของต้น โอ้ไปเลยเนาะ นัดเลยแหละตี้ โอ้ ลูกเจ๊แหละโยนปืนไม่กันล่มเลย เด้ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไม่ดีเลย นี่แหละที่อันข้างใน กี่ปืนทำไมดี ในโอ้ โอ้โอ้ นั่นเนอะรถได้ นี่ครับ บ้านใต้บนขวนลาวโดนเอาไล่แป้นวันนี้ ในลมเดินใต้นี่เนาะ เนี่ยเมืองลบงาน โอ้เมืองลบ ตอนนี้ลงมาสำรวจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปประชาสัมพันธ์ก็ คนไหนที่ โดนพายุนะครับ ก็มาแจ้งได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้มาเช็คแล้วประมาณสัก 4-5 หลังนะครับ โดนไป 40-50 แผ่นนะครับท่านผู้ชม นะครับ หลังนี้ก็โดน หลายหลังเลยนะครับ เพราะว่าพายุลงหนักเลยนะครับตะกี้ตอนสักประมาณสักบ่าย2นะครับ โอ้โหเนี่ยครับ โดนหนักเลย ทั้งลมทั้งฝนเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องกลับรถ กลับบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมต้องไปเอาของมาให้ เป็นวัน จันทร์นะครับเพราะวันนี้ร้านปิดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ ช่วยเหลือทีเดียวไปเลยนะครับท่านผู้ชมโอเค กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหพายุหนักเลยครับหลายหลังเลยครับวันนี้ กับก็ตอนนี้กลับมาถึงบ้านนะครับ สรุปแล้วประมาณ 6-7 หลังนะครับหลังหนึ่ง62 ผืนก็มีนะครับทั้งบ้านก็มีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับจะวิ่งไปเอาที่ ร้านนะครับมามอบให้กับชาวบ้านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องอำนาจ Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันแจกกระเบื้องนะครับสวัสดีครับ